ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ของไทยเองแล้วก็ทั่วโลกเริ่มคลี่คลายลง แล้วก็มีการเปิดรับมาตรการใหม่ๆขึ้นมา แน่นอนค่ะช่วงนี้ในช่วงของประเทศไทยแม้จะอยู่ในช่วงของ low season หรือนอกฤดูการท่องเที่ยว แต่รัฐบาลก็ได้ใช้โอกาสนี้นะคะ ทยอยในการเปิดประเทศมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
ใช่ ใช่ค่อย ๆค่อย
ค่ะค่อยๆทีละสเต็ปใช่ค่ะ
ๆ เข ยิบ ๆ ๆมา
ก็จนตัวเลขของผู้ติดเชื้อทุกวันนี้ก็อยู่เป็นที่น่าพอใจ วันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ อยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบหก ราย เสียชีวิตก็คือ ยี่สิบแปด ราย ตรงนี้ก็คือ
ถือว่าลดลงลดลงค่อนข้างชัด
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ ในการคัดกรองการเข้าสู่ประเทศของเราเนี่ย ก็ต้องมีขั้นตอนต่างๆนานา การ การเปิดประเทศเนี่ย แล้วก็ที่ผ่านมาแบบแม้เห็นผับบาร์สถานบันเทิงคาราโอเกะต่างๆก็เปิดขึ้นแล้ว
อา
แล้วก็พื้นที่สีต่างๆก็ลดลงใน สามสิบเอ็ด จังหวัด
ก็คือสีเป็นสีฟ้าสีเขียวควบคุมสามารถเปิดได้ถึง
ในเรื่องของการ ใช่ค่ะ เที่ยง
ยี่สิบสี่นาฬิกา
ใช่ก็คือรวมไปถึงการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
แต่ว่ายังไงภาครัฐหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขเองก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
ขอให้คงไว้ถึงมาตรการสาธารณสุขในการป้องกันโควิดอยู่
อ่า ใช่
ทั้งล้างมือเจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
แล้วก็หน้ากากอนามัย
ใช่ ค่ะ ก็ Covid free setting นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนร้านอาหารต่างๆเนี่ย จะต้องมีการลงทะเบียนไว้ด้วยก็คือ
อืม
Thai Stop Covid ทู Plus นะคะ ก็คือต้องมีการทำความสะอาดโต๊ะที่นั่งทำความสะอาดพื้นผิวทุกจุดสัมผัส อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานที่เราต้องเอ่อปฏิบัติกันที่สำคัญก็คือทุกภาคส่วนยังยืนยันนะคะว่าเรายังคงต้องสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ
อืม ใช่ เพราะว่าถึงจะใกล้ประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแต่โควิดเราก็ยังไม่มียารักษาที
ค่ะ
ต้องเป็น
อ่า
โดยตัวเราเองในการเซฟตัวเรา
ค่ะ
แล้วก็เซฟคนรอบข้างเราด้วย
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็คือแม้ว่าจะมีตัวเลขของผู้ฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ อันนี้เฉพาะประเทศไทยนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าล้านคน ล้าน ล้านโดส ก็คือโดสที่
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ไล่เรียงกันไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านโดสนะคะ
ก็ถือว่า
เป็นจำนวนที่เยอะ
เยอะ
แล้วก็แต่ยังไม่เพียงพอ อันนี้ก็คือครอบคลุมใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แต่ก็คือขอให้มีการไปฉีดเข็มกระตุ้น สำหรับใครที่รับวัคซีนแล้วก็ดีใจด้วยที่ให้ความร่วมมือนะคะ เพราะว่าหลายคนพิสูจน์มาแล้วสำหรับผู้ที่ติดเชื้อก็มองว่าเขาได้รับวัคซีนแล้ว ติดเชื้อก็จริงแต่ไม่รุนแรงนั่นเอง
ใช่ เพราะอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่ไปฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่สี่แล้วถัดมาสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ติดโควิด
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยลดความรุนแรงได้อยู่
ก็บอกแล้วว่า ไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจะไม่ติด คือติดแต่
ใช่ติดแต่
อาการของโรค
ลดลง ความรุนแรงของโรคลดลงวัคซีนไปช่วยลดตรงนี้
อ่า อ่า ใช่ ก็ไม่ถึงกับชีวิต ก็ดูได้จากตัวเลข ยืนยันได้จากตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็อย่างที่บอกว่ามาตรการต่างๆ โดยเฉพาะการ เอ่อเดินทางเข้าประเทศไทย
อืม
นักท่องเที่ยวหรือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดน ก็จะใช้โอกาสนี้ล่ะค่ะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย แน่นอนค่ะก็มีการยกเลิกมาตรการสำหรับคนไทยที่เดินทางเข้ามาประเทศไทย ยกเลิกมาตรการ Thailand Pass เป็นระบบลงทะเบียน Thailand Pass ที่ต้องมีการกรอกข้อมูลต่างๆ
ค่ะ อืม
กรอกมาแต่ก็ยังมีการตรวจเอ่อ
ตรวจคัดกรองตามปกติ
คัดกรองใช่ค่ะ ก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย แต่ถึงประเทศไทยแล้วไม่ต้องตรวจละ คุณยืนยันได้ว่าคุณฉีดวัคซีน
ใช่
หรือมีผลตรวจ เอ ที เค มาแล้ว ผลตรวจบน Professional เอ ที เคหรือไม่ก็เป็นผลตรวจเป็นในห้องแลบนะคะ
อา ใช่ มาอันนั้นเป็นมายื่นยืนยันได้เลย
ใช่ ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่แน่นอนค่ะ ก็ยังต้องยื่น Thailand Pass แต่เอกสารต่างๆ ลดน้อยลง ไม่มี ไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยาก แล้วก็ก็จะได้ คิว อาร์ Code มาแสดง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังคงต้องมีเงินประกัน
ใช่ค่ะ
สุขภาพอีก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะ
เพราะยังไงก็เหมือน เหมือนเป็นการลดกระบวนการลดขั้นตอนให้ลดลงเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ว่า
สะดวกคล่องตัว
อ่า แต่ความเข้มงวดของมาตรการยังมีอยู่
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ทั่วโลกก็มีการป่วยในเรื่องฝีดาษวานรด้วย
ใช่ค่ะ
ก็จำเป็นต้องคุมเข้มในเรื่องนี้
โอ้โฮ อันนี้ก็ยังต้องจับตามอง อย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราเองก่อนหน้านี้ก็ได้ยินแว่วๆมานะว่ามี แต่ตอนนี้หมายถึงว่าเป็นคนเป็นนักท่องเที่ยวที่ต่อเครื่องใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนเป็นทางผ่านต่อเครื่อง
ก็อันนี้ก็อุ่นใจได้